จะพาทุกคนขึ้นไปยังยอดเขาที่สูงที่สุด
ตอนนี้กำลังรอที่จะไปซื้อตั๋ว
ออกไปตามช่องนี้แหละเพื่อที่จะไปขึ้นเคเบิลคาร์นะครับ
ใช้เวลาประมาณห้านาทีก็ถึงโอ้ดูทะเลหมอกทะเลหมอก
คืออากาศที่เย็นสบายอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด องศาใครชอบคือเนินเขาเวสเทิร์นฮิลล์สูงกว่าระดับน้ำทะเล แปดร้อยสามสิบสาม เมตร มีประวัติศาสตร์และมรดกทางวัฒนธรรม
โบสถ์คริสต์ข้างหลังนี่เป็นมัสยิดปีนังฮิล วัดฮินดู
อัสสลามุอะลัยกุมทุกคน คลิปนี้ผมจะพาทุกคนขึ้นไปยังยอดเขาที่สูงที่สุดบนเกาะปีนังประเทศมาเลเซีย โดยจะขึ้นไปกับเคเบิลคาร์ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงที่หน้าสถานีจำหน่ายตั๋วเคเบิลคาร์แล้วนะครับ ติดตามกันได้เลยนะครับทุกคน ยอดเขาที่สูงที่สุดในปีนังก็คือปีนังฮิล ปีนังฮิลนี้เป็นเนินเขาบนเกาะปีนังประเทศมาเลเซีย อยู่ห่างจากใจกลางเมืองจอร์จทาวน์ไปทางตะวันตก เก้า กิโล มีชื่อเรียกในภาษามาเลว่าบูเกตบันดารแปลว่าเนินเขาธง เป็นเสาธงด้านนอกของอาคารเบนเรติโร ซึ่งเป็นที่พำนักของผู้ว่าราชการปีนังที่สร้างขึ้นในปีพศ สองพันสามร้อยสามสิบสอง โดยกัปตันฟรานซิสไลผู้ก่อตั้งอาณานิคมปีนังหน้าห้องจำหน่ายตั๋วเคเบิลคาร์นี้ก็มีร้านอาหารขนมปังเบเกอรี่ ร้านกาแฟและมีร้านส่งของขึ้นมาหน่อยก็เป็นห้องน้ำบริการให้กับนักท่องเที่ยว อีกด้านหนึ่งจะเป็นม้านั่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาถึงเหนื่อยๆก็นั่งพักผ่อนก่อนที่จะไปซื้อตั๋วเคเบิลคาร์ในด้านหน้านั้นก็จะเป็นบันไดขึ้นชั้นบน ไม่รู้ว่าเป็นชั้นอะไรนะข้างบนผมก็ไม่ได้ไปดู
ตรงนี้เป็นช่องจำหน่ายตั๋วนะเขาจะทำเป็นล็อกเป็นให้คนเดินเข้าไปเป็นแถว ticket เขามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกช่องตอนนี้คนเริ่มจะทยอยเข้ามาเยอะแล้ว
สิ่งที่ทุกคนจำเป็นต้องรู้ก่อนที่จะไปซื้อตั๋วก็คือต้องรู้ว่าค่าตั๋วเคเบิลคาร์นี้เท่าไหร่ โดยเฉพาะชาวต่างชาติต้องรู้ว่าผู้ใหญ่เท่าไหร่เด็กเท่าไหร่ ผมมากันเจ็ดคนรวมทั้งหมดเท่าไหร่เพื่อจะได้เตรียมเงินไปถูก จะได้ไม่เสียเวลาและสะดวกด้วยนะครับ ถ้าเรามากันหลายคนเป็นหมู่คณะเป็นครอบครัวก็ให้ใครไปซื้อสักคนก็ได้แล้วนะครับ
อ่า และตอนนี้กำลังรอที่จะไปซื้อตั๋วผู้ใหญ่สามสิบริงกิต เด็กสิบสองปีนี่แปดริงกิต อ่าเดี๋ยวรอซื้อตั๋วเสร็จก็จะขึ้นพาทุกคนขึ้นไปดูว่าข้างบนปีนังฮิลนี้มีบรรยากาศสวยงามแค่ไหน ตอนนี้รอเข้าแถวจะไปซื้อตั๋วนะครับหกคนคนละสามสิบเหรียญ
นี่เป็นช่องทางเดินที่จะเข้าไปซื้อตั๋วนะครับ
นี่ห้องซื้อตั๋ว ticket เขาที่ตั๋วตรงนี้กันเลยเดี๋ยวจะไปซื้อตรงนี้แหละ Enam orang นี่เขาคิดสิบสองปีกับแปดปีนั้นเขาคิดทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะ
ซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็ต้องเดินออกไปตามช่องนี้แหละเพื่อที่จะไปขึ้นเคเบิลคาร์นะครับ
ตอนนี้เข้ามารอคิวเคเบิลคาร์พวกเรามากันเจ็ดแปดคนมีซื้อตั๋วแล้วจะไป สามสี่ อ๋อโอเคโอเค โอเค ตอนนี้อยู่หน้าประตูทางขึ้นเคเบิลคาร์นะครับทุกคน คนเยอะมากช่วงเช้าเนี่ยคนเยอะมากพอดีวันนี้ฝนตก คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่พอช่วงฝนแรงลงมาหน่อยนี่คนเยอะตอนนี้คนกำลังเริ่มถึงมามากันหกเจ็ดคนเด็กหนึ่งคน เอ่อจ่ายค่าตั๋วทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบริงกิตนะครับทุกคน อ่ะเดินจนเวียนหัวเรา ตอนนี้กำลังจะเดินไปขึ้นเคเบิลคาร์นะครับเดิน เขาจะจัดช่องการเดินไว้เหมือนกับตอนที่ไปซื้อตั๋วที่สนามบินนั่นแหละ เขาป้องกันคนแย่งกัน คนพูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องต้องทำข้อให้เดิน มาแล้วมาแล้ว โอ้ นี่อยู่บนเคเบิลคาร์แล้วนะครับ นี่พวกเราหลายคนหวังว่าจะอยู่ ด้านหลังเพื่อจะถ่ายรูปให้สวย ท้ายที่สุดก็มีคนมาแย่งก่อนโน่นดูดูด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าก็เยอะด้านหน้าก็เยอะอ่านี่ด้านหลัง นี่นี่หลายคนว่าจะอยู่ด้านหลังตกลงคนอื่นก็คิดเหมือนกับเราเหมือนกัน ตกลงท้ายที่สุดเราก็อยู่ตรงกลาง
ในปีพศสองพันสามร้อยสี่สิบหก เกิดโรคมาลาเรียที่เกาะปีนังจึงได้มีการสร้างบังกะโลบนยอดเขาปีนังฮิลขึ้นจำนวนมากไว้สำหรับข้าราชการและทหาร ต่อมาปีนังฮิลจึงเป็นสถานที่ที่ไว้สำหรับการพักผ่อนของชาวนิคมอังกฤษ
กำลังขึ้นอยู่ใช้เวลาประมาณห้านาทีก็ถึง
ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ได้มีความพยายามในการสร้างทางรถไฟขึ้นไปยังเขาปีนังแต่ก็ไม่สำเร็จต่อมารัฐบาลปีนังก็ได้ทำโครงการสร้างทางรถไฟขึ้นเขาปีนังอีกด้วยงบประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์และเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ปีนังฮิลได้รับการยอมรับจากยูเนสโกให้เป็นเขตสงวนชีวมณฑลแห่งที่สามในประเทศมาเลเซีย
พอออกจากเคเบิลคาร์นี่ก็ขึ้นบันไดอีกทีหนึ่ง โอ้ดูทะเลหมอกทะเลหมอก
ตามสถิติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เคเบิลคาร์สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้มากกว่า หนึ่งล้านคนนะครับ
อ๋อนุ่นลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว Welcome Selamat datang
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของปีนังฮิลก็คืออากาศที่เย็นสบายอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด องศาใครชอบอากาศร้อนก็ให้มาช่วงเดือนธันวาถึงเมษาส่วนใครที่ชอบอากาศหนาวๆก็มาช่วงเดือนมิถุนาถึงตุลาโดยทั่วไปอากาศจะเย็นกว่าในเมืองนี้ประมาณ ห้า องศา เดี๋ยวผมจะเดินบนสกายวอล์กนี้ออกไปข้างนอกเพื่อที่จะไปชมวิวและทิวทัศน์อันสวยงามของเกาะปีนังว่ามันสวยงามสักแค่ไหนแต่ตอนนี้มันมองอะไรไม่ค่อยออกนะเพราะว่าหมอกมันจัดมากเลย
ตอนนี้อยู่บนสกายวอล์กที่ปีนังฮิลนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับทุกคน
ปีนังฮิลประกอบด้วยเนินเขาหลายลูก เนินเขาที่สูงที่สุดคือเนินเขาเวสเทิร์นฮิลสูงกว่าระดับน้ำทะเล แปดร้อยสามสิบสาม เมตร เป็นพื้นที่เนินเขาและป่าที่โดดเด่นจากพื้นที่ราบลุ่มของประเทศมาเลเซีย เคยใช้เป็นที่พักผ่อนในช่วงยุคอาณานิคม และปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมจากสภาพอากาศที่เย็นสบายมีประวัติศาสตร์และมรดกทางวัฒนธรรม ในขณะที่พวกเราเดินคุยกันอยู่นั้นก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีนคนหนึ่งได้เข้ามาทักทายพวกเราและได้ทำความรู้จักเขาพูดภาษาไทยได้นะ เก่งมากๆเลย เดี๋ยวไปฟังดูนะครับ
My friend from China, what's your name?
嗯，
ชื่อ
ชื่อชื่ออาหลิง
อาลีอาลี
ใช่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 
อาลีนี่
บ้านอยู่河南。
อ๋อนี่นี่ก็พูดเก่งมากนี่พูดภาษาไทยเก่งมากเลย เชิญเที่ยวประเทศไทยยินดีต้อนรับเลย
ครับครับครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ออกมาจากสกายวอล์กปีนังฮิลนะครับ
ทุกคนวันนี้นี่อากาศเย็นสบายเลยนะบนยอดเขาปีนังฮิลนี่ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นหรือว่าชมวิวทิวทัศน์รอบๆเกาะปีนังที่สวยงามได้ เพราะว่าวันนี้นี่หมอกหนามาก มองไปแค่นิดเดียวประมาณ สี่สิบห้าสิบ เมตรก็มองอะไรไม่เห็นแล้ว
อันนู้นมีกล้องส่องทางไกลนะ ทางนู้นมีกล้องส่องทางไกล อ๋อ นี่นี่นี่ หนุ่มหมอกเยอะเลย นี่รอบๆบริเวณ ชั้นบนของปีนังฮิลห้องน้ำสะอาดมากเลยนะ นู้นฝั่งผู้หญิง มีข้างบนก็มีร้านอาหารนะ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ บนคาเฟ่ ด้านบนของปีนังฮิลนี่ นี่ Blue Sky Terrace อ๋อ นี่มันลงทางนี้อีกได้อีก อ๋อ ทางมันเชื่อมกัน
เดินไปเดินมาตอนนี้ก็ถึงเวลาอาหารเที่ยงแล้วตอนนี้ก็ไม่มีอะไรที่ต้องการไปมากกว่าอาหารแล้วพบศูนย์อาหารพอดีกินข้าวเสร็จเราก็ต้องเดินทางกันต่อไปนะครับทุกคน
เดี๋ยวทุกคนจะขึ้นไปดูว่าข้างบนเขาบอกว่ามันมีวัดฮินดู มีสนามเด็กเล่น มีมัสยิด และมีเกสต์เฮาส์ด้วย เดี๋ยวไปดูกันทุกคน ตอนนี้ผมอยู่บนเกาะปีนัง เกาะปีนังนี้เป็นรัฐหนึ่งในอดีตที่ อังกฤษเข้ามาเช่าจาก สุลต่านรัฐเกดาเพื่อทำเป็นท่าเรือเพื่อการค้าตรงนี้ อพยพมาครั้งแรกก็บริษัทอินเดียตะวันออก คือเป็นของอังกฤษแล้วก็นำคนอินเดียเข้ามา เวลาเรามาที่เกาะปีนังเหมือนกับเราไปหลายๆสัมผัสกับหลายๆวัฒนธรรม มีวัฒนธรรม คนอินเดีย วัฒนธรรมจีน วัฒนธรรม พวกคริสต์ตะกี้นี่ก็ไปดูที่ วัดอินเดียนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นมัสยิด ชื่อว่ามัสยิดยาบันอินทางนู้นก็เป็นโบสถ์คริสต์ ข้างหลังนี่เป็นมัสยิดปีนังฮิล นี่เป็นมัสยิด บนเกาะปีนังตรงนี้สูงมากเลย อ่าทางโน้นไปอีกก็เป็น เอ่อวัดฮินดู แล้วข้างหน้านี้เป็น โบสถ์คริสต์ ข้างบนเป็นโน้นจะเป็น พระตำหนัก ของเจ้าพระยาคือกษัตริย์ของเมือง ปีนัง สูงไหม เหนื่อยไหม อ่า อ่านี่กำลังเดินข้างหน้านั่นเป็นปีนังฮิลสเตชันอ่าสถานีขึ้นเคเบิลคาร์นี่ข้างบนข้างบนนี่เป็นอ่าเป็นสกายวอล์ก นะครับ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่า ทุกสถานที่ท่องเที่ยวนี้เขาจะประดับด้วยธงชาติมาเลเซียนี่เยอะเลย ตรงนี้เป็นบูเกตบันดารา ปีนังฮิลสเตชัน มีธงชาติติดอยู่ทุกที่ มันทำให้มาเลเซียเขารักชาตินะ
เราต้องเก็บตั๋วไว้ให้ดีเพราะตอนลงเราใช้ตั๋วอันเดิมนี่แหละสแกนเพื่อที่จะขึ้นเคเบิลคาร์นั่งลงมาจากยอดเขาปีนังฮิลนะครับ ตอนนี้อยู่บนเคเบิลคาร์ตอนขาลงนะครับลงมาเรื่อยๆและค่อยเร็วขึ้นเร็วขึ้น สองข้างทางก็เห็นได้ความเขียวนะครับ นี่เร็วขึ้นเร็วขึ้นมากเลยนะนี่ภายในเคเบิลคาร์นะครับตอนขาลงอันนี้มองไปยังด้านหลังก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะ นี่เร็วมากตอนนี้นี่เร็วมากๆเลย เสียดายวันนี้ที่ไม่สามารถจะชมวิวและทิวทัศน์ของเกาะปีนังได้เนื่องจากมีหมอกจัดหนาแน่นเลยไม่สามารถมองเห็นไปข้างล่างได้ตอนลงมาได้ระยะหนึ่งก็มีเคเบิลคาร์วิ่งสวนขึ้นมา พอลงมาข้างล่างหมอกก็เริ่มจางลงก็สามารถที่จะมองเห็นทิวทัศน์วิวที่สวยงามของเกาะปีนังได้นี่เป็นบางส่วนนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้าไปเจอกันที่สตรีทอาร์ตจอร์จไทม์นะครับทุกคน
Why do I try?